นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ ของสวนเกษตรพ่อบุญจันทร์ พามาเบิ่งสวนบรรยากาศยามเช้าเช้าครับ ที่เห็นไกลไกลนั่นก็เป็นโซลาร์เซลล์ครับ เอาไว้ท่าเติมน้ำ ยามแล้งยามฝนถิ้มช่วงครับ รอบรอบข้างสระน้ำก็สิมีกล้วย มีผลไม้ชนิดต่างต่างครับที่ปลูกไว้ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเช้าของสวนเกษตรพ่อบุญจันทร์ครับ อากาศดีอากาศสดชื่นครับยามมื้อเช้า นี่คือ อั่น เบี้ยไผ่หวานครับ ในมันก็ได้มาจากต้นไผ่ที่ตายขี นี่ครับ ขนาดส่ำนี้พอดีกำลังปลูกครับ กำลังพอดีปลูกส่ำนี้ ส่วนนี้ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมครับ เจ้าของผู้ขายบักพร้าวเพิ่นว่าสามปีได้กินหมาก นี่ครับ ตอนนี้กำลังเริ่มติดจั่นแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นชุดแรก ต้นนี้เป็นต้นบักเขียบ สายพันธุ์ก็มาจากทางโคราชพู้นล่ะครับ เป็นบักเขียบเพชรปากช่อง ถูกฝน ถูกพายุฝนเมื่อคืนนี้ ง่าก็เลยหัก นี่ครับหมาก ตัวนี้ก็สิเป็นบักเขียบ เป็นบักเขียบพันธุ์พื้นบ้านเราครับ ตัวนี้ เพิ่งปลูกได้ปีเดียวครับ ตัวนี้ก็เป็นบักลำไยพันธุ์อีดอครับ เอามาปลูกได้อายุประมาณสองปี เพิ่งเป็นหมากปีแรกครับ บักหุ่งต้นนี้ก็เป็นบักหุ่งพันธุ์ฮอลแลนด์ บักหุ่งพันธุ์นี้กินสุกนี่สิรสชาติดีครับฮอลแลนด์ ส่วนนี้ก็เป็นบักม่วงโชคอนันต์ครับ เป็นบักม่วงสามฤดู ฤดูนี้เหลือหมากเดียวนะครับ นี่ก็เป็นต้นสีดาครับ สีดา มีสองสายพันธุ์ครับที่ปลูกนำกัน ก็สิมีกิมจูไร้เมล็ดกับพันธุ์สีทองครับ สองพันธุ์ปลูกนำกัน มันเป็นช่วงหน้าฝนครับ หน้านี้ส่วนมากบักสีดามันจะเน่าครับ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับช่วงหน้าฝน พาชมบรรยากาศทั่วไปของสวนเกษตรพ่อบุญจันทร์ครับ นี่ก็เป็นบักขามเปรี้ยวยักษ์ครับ เบิ่งทรงคือสิเป็นตาได้กินอยู่ดอกครับ นี่ก็เป็นพุทรานมสด บักพริกก็ปลูกไว้พอได้เก็บกินนะครับ พอได้ตำบักหุ่งกินกับประกอบอาหารทั่วไปครับ ส่วนนี้ก็คือผักติ้วบ้านเราครับ นี่ก็พุทรานมสดอีกต้นหนึ่งครับ ยามฝนก็มีหมากพอได้เบิ่งครับ มีสองสามหมากครับ นี่ครับ สวนเกษตรพ่อบุญจันทร์นี่ส่วนมากสิบ่เน้นใช้ยาฆ่าหญ้าหรือยาฆ่าแมลงนะครับ ในน้ำนอกจากเลี้ยงปลาแล้วก็มีเลี้ยงหอยเชอรี่นำครับ นี่ครับ นี่เป็นไข่บักหอยเชอรี่ ครับ ที่แนมเห็นไกลๆนั่นก็เป็นคอกใส่หญ้าหรือฟางข้าวนะครับ เพื่อว่าเวลามันเปื่อยแล้วก็พวกปลากินพืช พวกหอยเชอรี่ก็สิได้ใช้เป็นอาหารครับ ครับนี่ก็คือข้าวในนาของสวนเกษตรพ่อบุญจันทร์ครับ เบิ่งทรงปีนี้ก็คือสิพอได้กินอยู่ดอกครับ ก็อาศัยนี่นะครับ โซลาร์เซลล์ครับ เวลาฝนบ่ตกฝนถิ้มช่วงนะครับ พอได้เปิดน้ำมาใส่ไร่นานะครับ เพราะว่าฝนถิ้มช่วงแล้ว น้ำก็ขาดคือกันครับ ข้าวมันก็สิแห้ง ขนาดของซัมเมอร์โซลาร์เซลล์เป็นขนาดสองแรงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ แผงขนาด นี่ครับ เป็นขนาดของแผง แผงขนาดสามร้อยสามสิบวัตต์ครับ ทั้งเบิดจำนวนหกแผงนะครับ นี่ครับเป็น คอกหญ้าคอกเฟืองนะครับ แต่ก่อนนี่ก็เต็มแล้วครับ มันก็ย่อยสลายไปตาม กาลเวลา พวกปลากินพืช พวกหอยก็ได้ กินอาหารจากส่วนนี้นำล่ะครับ นี่ก็เป็น ส่วนที่เหลือนะครับ หลังจากมัน ย่อยสลายไปแล้ว นี่ครับ ไข่หอยเชอรี่ ขึ้นมาไข่นำไม้ นี่ก็เป็น ป่าข่านะครับ ป่าข่าก็ ทำรายได้เป็นรายวันนะครับ ขายได้ตลอดครับ ตลาดมีความต้องการสูงครับ ขายเป็น ข่าสด ส่วนนี้ก็คือสะเดาหวานครับ สะเดาชนิดนี้ก็ บ่แม่น หวานจ๊อยจ๊อยเลยครับ ก็มี รสชาติ ขมนิดหน่อย ก็มีรสชาติมันมันติดมานำครับ นี่ก็เป็นผักติ้วนะครับ ผักติ้วบ้านเราคือกัน นี่เป็นร่องรอยการใช้งานครับ เด็ดไปกินกับป่นกับแจ่ว ก็เป็นผักได้ อีกอย่างหนึ่งครับ ด้านในก็สิเป็น ผักขาหรือชะอมครับ นี่ก็เป็น ผักได้อีกอย่างหนึ่งคือกันครับ ผัก มีวิตามิน คุณค่า ทางโภชนาการสูง นี่ก็เป็นไผ่หวานครับ ไผ่หวานที่ปลูกอยู่นี่สิมีสองสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์แรกก็เป็นสายพันธุ์หนองโดนมาจากหนองบัวลำภู อีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นไผ่หวานขุดแยกเหง้ามานำเป็นไผ่หวานนำบ้านเรานี่ล่ะครับ นี่คือต้นไผ่ที่เบิดอายุครับ ครับ ต้นไผ่ที่เบิดอายุแล้วก็สิตายยืนต้น แล้วก็สิออกดอก นี่เป็นช่วงหน้าฝนครับ ช่วงหน้าฝนก็สิปล่อยไว้ก่อนครับ ช่วงแล้งแล้งเราจั่งสิแต่งกิ่งสางกอ เพื่อสิเอาหน่อ นี่ครับเป็นต้นไผ่ที่เบิดอายุ ยืนต้นตายครับ นี่เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังไว้ครับสำหรับผู้ที่ปลูกไผ่ ก็คือปัญหาว่าไผ่เบิดอายุพร้อมกันครับ ถ้าเราปลูกเป็นไผ่เพาะจากเมล็ดครับ นี่คือพวกที่เมล็ดของต้นไผ่นี่มันเหี่ยลงมา มันก็สิเกิดเป็นต้นน้อยน้อยจั่งซี้ครับ นี่ครับ ถ้าดู๋ก็คือเก็บเม็ดมันไปเพาะเลยครับ ถ้าบ่ดู๋ก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะครับ ตามธรรมชาติ พอมันเกิดเป็นต้นกล้าน้อยน้อยเราก็เอาไปชำใส่ถุง ต่อไปเราก็เอาไปปลูกต่อครับ นี่ครับเป็น ตัวนี้เป็นไผ่หวาน พันธุ์นี้ยังบ่รู้แหล่งกำเนิดที่มาชัดเจนครับ แต่ว่าพันธุ์นี้สิหน่อใหญ่ครับ